สวัสดีค่ะ เชฟมุกค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Cooking Course กับกลุ่ม Panasonic Cooking Thailand ค่ะ แบรนด์พานาของเราค่ะ เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะ เราจะพาทุกท่านไปทัวร์ญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าจะไปแวะทีละภูมิภาคกัน เดี๋ยวเราเริ่มต้นที่ภูมิภาคแรกค่ะ อยู่ทางเหนือของญี่ปุ่นนะคะ ก็จะเป็นภูมิภาคฮอกไกโดค่ะ วันนี้ค่ะสำหรับขนมที่เราทำเนี่ย ถ้าทุกท่านที่ไปเยือนถึงฮอกไกโดแล้วเนี่ย จะต้องไม่พลาดกับตัว Hokkaido Cheese Tart ค่ะ เรามาดูวัตถุดิบ Hokkaido Cheese Tart กันค่ะ ครีมชีสค่ะ วิปปิ้งครีมค่ะ น้ำตาลทรายขาวค่ะ เนยชนิดเค็มค่ะ ไข่ไก่นะคะ 1 ฟอง นมสดรสจืดค่ะ น้ำมะนาวค่ะ หรือน้ำเลมอนค่ะ กลิ่นวานิลาค่ะ ทาร์ตค่ะ ทาร์ตสำเร็จรูป ไข่ไก่สำหรับทาหน้าขนมค่ะ เรามาดูกับตัวช่วยพิเศษที่ขาดไม่ได้วันนี้เลยนะคะ กับเครื่องปั่นรุ่น MX-MG5351 ค่ะ ตัวนี้นะคะ เขาจะมากับกำลังวัตต์ถึง 700 วัตต์เลยนะคะ แล้วก็ความจุค่ะ อยู่ที่ 1.5 ลิตร แล้วความพิเศษของเขาค่ะ ซึ่งมากับโถแก้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโถปั่นน้ำค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นโถแก้วนะคะ หรือว่าจะเป็นโถปั่นแห้งค่ะ ก็จะเป็นโถแก้วเช่นกัน โถปั่นแห้งตัวนี้ค่ะ ไม่เพียงแค่ปั่นแห้งอย่างเดียว ยังสามารถที่จะปั่นน้ำจิ้มได้นะคะ อย่างเช่นน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ภายในของตัวเครื่องนะคะ เดี๋ยวจะเปิดตัวโถให้ดูค่ะ วิธีการถอดโถนะคะ ก็หมุนเลยนะคะ ก็จะแยกออกมาได้นะคะ ก็จะมีตัวฝาค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวโถแก้วค่ะ ตัวใบมีดค่ะ ใบมีดตัวนี้จะเป็นใบมีดฟันเลื่อยนะคะ ประสิทธิภาพของเขาก็คือปั่นอาหารให้ละเอียดไวยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็จะมีตัวซีลยางค่ะ ตัวนี้นะคะ ถอดล้างทำความสะอาดได้ แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะ เป็นโถแก้วนะคะ โถปั่นแห้งหรือปั่นน้ำจิ้มนะคะ ก็หมุนเปิดนะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะ จะมีใบมีดด้านใน แล้วก็มีซีลยางอยู่ที่ฝาตัวนี้ค่ะ สามารถถอดได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มจากการใส่โถของเรานะคะ ให้เข้าล็อกนะคะ ก็จะดังแกรกแบบนี้เลยนะคะ เปิดฝาออกมาค่ะ เราก็เริ่มใส่จากตัวครีมชีสค่ะ ตัวนี้ครีมชีสเราควรให้เป็นอุณหภูมิห้องนะคะ เพื่อที่เวลาปั่นจะได้ไม่แข็งจนเกินไปค่ะ เนยค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ตัวนี้นมจืดค่ะ วิปปิ้งครีมค่ะ ไข่ไก่ค่ะ กลิ่นวานิลาค่ะ น้ำเลมอนค่ะ พอใส่ส่วนผสมทั้งหมดแล้วค่ะ ปิดฝาให้สนิทค่ะ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันกันนะคะสำหรับเครื่องตัวนี้ค่ะ เขาจะมีความแรงให้เลือกถึง 2 ระดับค่ะ ระดับ 1สำหรับอาหารชนิดอ่อนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเด็กนะคะ พุดดิ้งนะคะ ระดับ 2 ค่ะ เราก็จะใช้สำหรับการปั่นสมูทตี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ P1 ค่ะ เราเอาไว้สำหรับการคนส่วนผสมนะคะ เขาเรียกปุ่มเพานะคะ หรือว่าการกระแทกน้ำแข็งค่ะ เป็นจังหวะนะคะ ส่วน P2 ค่ะ เราเอาไว้ทำความสะอาดใบมีดค่ะ ฟังก์ชันวันนี้ที่ใช้นะคะ จะเป็นเบอร์ 1 ค่ะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นอาหารนิ่มค่ะ พอเราปั่นจนเนื้อเนียนละเอียดแล้วนะคะ เราจะมาเทใส่ตัวทาร์ตของเรากันค่ะ ก่อนที่เราจะเทนะคะ เราคนให้ส่วนผสมนะคะ หายเป็นฟองนิดนึงนะคะ ข้อดีของการที่เราใช้เครื่องปั่นตัวนี้นะคะ ก็คือเราไม่ต้องกรองค่ะ เพราะว่าถ้าเราใช้ตะกร้อมือค่ะ เราอาจจะต้องกรองอีก1ชั้นค่ะ เพื่อความละเอียดเนียนของตัวเนื้อค่ะ ตัวนี้เราตักให้เต็มพิมพ์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเข้าเตาอบนะคะ ใช้อุณหภูมิ 160 องศาค่ะ ใช้เวลา 15-20 นาทีนะคะ พอหน้าตึงตัวแล้วนะคะ เราจะนำออกมาทาไข่แดงค่ะ ตัวนี้นะคะ ไข่แดงจะช่วยให้หน้าขนมมีสีสวยขึ้นค่ะ แล้วก็ให้ความหอมด้วยค่ะ ค่ะ พอเราทาหน้าไข่แดงเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะนำไปอบต่อค่ะ ได้แล้วค่ะ สำหรับ Hokkaido Cheese Tart ของเราค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันค่ะ ตัวนี้นะคะ เราก็จะมีตัวอย่างในการจัดเสิร์ฟ 2 แบบนะคะ สำหรับบ้านไหนค่ะที่มีปาร์ตี้ค่ะ งานเลี้ยงนะคะ เราก็สามารถที่จะจัดเสิร์ฟเป็นถาดเป็นตะกร้าแบบนี้นะคะ เราก็หากระดาษสวยๆค่ะ มารองได้เลยนะคะ หรือว่าอยากทานคู่กันกับชากาแฟยามเช้ายามบ่ายนะคะ เราก็จัดเป็นตัวใส่จานเล็กๆแบบนี้ได้เลยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจเครื่องปั่นรุ่นนี้นะคะ เรามีช่องทางการจัดจำหน่ายค่ะ ออนไลน์นะคะก็จะเป็น Panasonic Official Store ค่ะใน Shopee และ Panasonic Flagship Store ใน Lazada ค่ะสำหรับช่องทางออฟไลน์ค่ะ ก็จะมีร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะ และห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศค่ะ ก่อนจากกันไปค่ะสำหรับเมนูถัดไปนะคะ จะเป็นเมนูอะไร ติดตามกันได้ที่เพจ Panasonic Thailand ค่ะ และกลุ่ม Panasonic Cooking Thailand ค่ะ